เออปรบมือ จังพ่อแห่งกำครับ ทีมงานนางฟ้อนล้านนานะครับ อันนี้ศักดิ์ศรีแชมป์เก่าเนาะจะเป็นแชมป์เก่าของพ่อเล็กนะครับ มาป้องกันแชมป์วันนี้
หมดเวลาแล้วหมดเร็วเนาะ ฟ้อนอย่างก็ฟ้อนอย่างก็
สร้อยแสงแดง
แม่นว่า